สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องน้ำและน้องเออีกแล้วนะคะ พร้อมกับนะคะเครื่อง 3,000 2 คันข้างหลังเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 4x4 ปี 2020 ค่ะ
ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ2สี2รุ่น2สไตล์เดี๋ยวไปชมกันเลยจ้า
สำหรับคันนี้เป็นสีเทาดำมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อย พร้อมกับทีมคัดรถมืออาชีพที่สรรหารถสวยๆมาให้คุณ และก็ที่สำคัญคันนี้จัดเต็มในส่วนของของแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อออฟโรดกันชนท้ายแบบจัดเต็มของใหม่ให้เลย ภายในใหม่เบาะใหม่ไม่มีรอยขาด มาพร้อมกับเกียร์รุ่นใหม่นะคะ 6 สปีด ระบบการใช้งานง่าย ที่สำคัญไมล์เพียง 22,370 กิโลเท่านั้นนะคะ
สำหรับคันนี้สายขาวนะคะ เน้นอวบเน้นลุยต้องคันนี้เลยนะคะ ปี 2020 เหมือนกัน D-Max เครื่อง 3,000 ตอนเดียว 4 wheel นะคะ บอกเลยนะคะว่าได้ครบชุดจัดเต็มไม่แพ้คันสีเทาดำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อแม็กออฟโรดนะคะ หรือว่ากันชนด้านท้าย และที่สำคัญยางนะคะ เราได้ยางปี 2021 ด้วยนะคะ ใหม่น้อยจริงๆด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบใหม่แล้ว เดี๋ยวน้องน้ำพาไปแนะนำการใช้เกียร์ตัวนี้กันค่ะ มาค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 4 wheel นะคะ นี่ค่ะ ปุ่ม diff lock นะคะ ปุ่ม 4 นะคะ สามารถกดได้อัตโนมัติเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญในส่วนของเกียร์ธรรมดา 6 สปีดของเรานะคะ เกียร์ R นะคะ ต้องนะคะ นี่ค่ะ ดึงขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ผลักไปทางซ้าย แล้วก็ผลักไปข้างหน้านะคะ นี่ค่ะ วิธีการใช้เกียร์ถอยหลังของเขานะคะ ส่วนเกียร์อื่นๆนะคะ 1 2 3 4 5 6 ก็ใช้ได้ปกติเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะว่าขับง่าย ผู้หญิงอย่างเราก็ขับเครื่อง 3,000 โฟวินได้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่เลขไมล์เลย เดี๋ยวจะไม่เชื่อนะคะ ว่าน้องน้ำบอกว่าไมล์น้อยจริงๆ คันนี้ไมล์หลักพันค่ะคุณผู้ชม 7868 โอ้โห อย่าเพิ่งเอาไปซื้อหวยนะคะ สำหรับใครที่เน้นสีขาวสายลุยเชิญทางนี้นะคะ หรือสำหรับใครที่ชอบสีเทาดำเข้มๆเชิญทางนู้นได้เลยนะคะอ่ะพี่เอค่ะ คุณผู้ชมอยากจะจองเป็นเจ้าของแล้วแน่เลย เน้นย้ำสเปคกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เป็นเครื่องยนต์ 3.0S 4x4 ปี 2020 นะคะ ใหม่ๆเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ อยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ โทรมาหาน้องน้ำได้เลยที่เบอร์ 178 1888 นะคะ หรือ
061-173-7878 ค่ะ
ค่ะ และอย่าลืมไปกดติดตามเราทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ศูนย์รวมรถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้